อัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที แบบเฉพาะกิจกันในคลิปนี้นะครับ มาแบบพิเศษนิดนึง เนื่องจากมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือที่ใครหลายๆคนสนใจ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series ครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับโทรศัพท์มือถือ Galaxy Note ยี่สิบ และ Note ยี่สิบ Ultra โทรศัพท์มือถือเรือธงสเปคจัดเต็มพร้อมกับปากกา S Pen คู่ใจของเขา ฟีเจอร์ใหม่ๆ เพียบเลยทีเดียวครับ ในที่สุดนะครับก็ได้เลิกเปิดตัวแล้วโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series ครั้งนี้มาถึง สอง รุ่น อันแรกคือ Note ยี่สิบ อันที่สองคือ Note ยี่สิบ Ultra ครับ ดีไซน์ของตัวเครื่องและหน้าจอนะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็น Note ธรรมดา น่าจะถูกใจคนที่ไม่ชอบจอโค้งครับ เพราะให้หน้าจอมาแบบขอบตรงๆ ขนาดที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ขอบทั้ง สี่ ด้านเนี่ยค่อนข้างบางเลยทีเดียว และมาพร้อมกับหน้าจอ Flex Infinity O Display เจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ บริเวณกล้องเซลฟี่นะครับ คล้ายๆกับโน้ตรุ่นก่อนหน้านี้ หน้าจอของ Galaxy Note เป็นแบบ Super AMOLED Plus นะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ วัสดุประกอบของตัวเครื่อง Samsung Galaxy Note ยี่สิบ ฝาหลังเป็นกระจกแบบขุ่นครับ มีเฟรมเคลือบโลหะ มีสีทั้งหมดถึง สาม สีด้วยกัน ได้แก่ Mystic Gray สีเทา Mystic Green สีเขียว แล้วก็ Mystic Bronze นะครับ สีทองแดง ตัวสีนี้แหละที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยทีเดียว ต่อมาที่อีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นท็อปครับ สำหรับตัว Galaxy Note ยี่สิบ Ultra รุ่นนี้เนี่ยยังคงให้หน้าจอขอบด้านข้างที่โค้งครับ ดูสวยงามมากขึ้น ขนาดหน้าจอใหญ่ที่ หกจุดเก้า นิ้วเลยทีเดียว ใหญ่กว่า Note สิบ Plus ไป หนึ่ง นิ้วนะครับ เพราะรุ่นก่อนหน้านี้แค่ หกจุดแปด นิ้ว และหน้าจอใช้เป็นแบบ แปด Infinity O นะครับ เจาะรูวางกล้องหน้าเซลฟี่ไว้บนหน้าจอเช่นเดิม หน้าจอของรุ่นนี้นะครับที่เป็นรุ่น Ultra จะเป็น Super AMOLED Plus แล้วก็มีการเพิ่มความละเอียดของหน้าจอเป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus และมีค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แถมยังครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Victus นะครับรุ่นใหม่ที่มีความแข็งแกร่งมากด้วย วัสดุของ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra จะทนทานเนื่องจากตัวเครื่องด้านหลังนะครับครอบทับด้วย Corning Gorilla Glass หก ที่มีความทนทานต่อรอยขีดข่วน ไม่ว่าจะเป็นกุญแจหรือซิปหรือเหรียญต่างๆนะครับในกระเป๋าก็เอาอยู่ครับ มี สอง สีวางจำหน่ายให้เลือกนะครับ ก็คือสีดำ Mystic Black แล้วก็สีทองแดงครับ Mystic Bronze ในเรื่องของกล้องบ้าง Galaxy Note ยี่สิบ นะครับจะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด สาม ตัวกล้องหลัง เลนส์หลัก สิบสอง ล้านพิกเซล ต่อมา Ultra Wide สิบสอง ล้าน และ Telephoto หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบ Optical Zoom สาม เท่า Digital Zoom ได้ถึง สามสิบ เท่าครับ ส่วนรุ่นพี่จัดเต็มมากๆสำหรับ Note ยี่สิบ Ultra ครับ รุ่นนี้ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ต่อมา Ultra Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็ Telephoto แบบ Periscope ครับ สิบสอง ล้านพิกเซล Optical Zoom ห้า เท่า และ Digital Zoom ห้าสิบ เท่าครับ พิเศษกว่าตรงที่มีเซ็นเซอร์ Laser Auto Focus เข้ามาช่วยในเรื่องการโฟกัสภาพให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วย Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ยังมาในเรื่องของ Pro Video ครับ ที่สามารถตั้งค่าได้มากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไมโครโฟน สายเสียบแบบพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ หรือจะเป็นไมโครโฟนไร้สายที่เชื่อมกับบลูทูธก็สามารถใช้ได้ กล้องหน้าของ Note ยี่สิบ ทั้ง สอง รุ่นให้มา สิบ ล้านพิกเซล พร้อมกับ Auto Focus และก็ Dual Pixel ครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือ S Pen นั่นเอง S Pen ของ Note ยี่สิบ นะครับ ได้มีการปรับแต่งในการใช้งานให้มีความหน่วงน้อยลงกว่าเดิมครับ เรียกได้ว่าจิ้มปุ๊บติดปั๊บจิ้มปุ๊บติดปั๊บเลยทีเดียวครับ มีความหน่วงอยู่ที่ ยี่สิบหก millisec ส่วนรุ่นท็อปอย่าง Note ยี่สิบ Ultra เนี่ย ความหน่วงอยู่ถึง เก้า millisec เท่านั้น พูดง่ายคือลื่นไหลติดติดปากกา เขียนปุ๊บติดปั๊บแน่นอน นอกจากจะมีปากกา S Pen ที่ดีแล้วนะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้งานร่วมกันก็ไม่น้อยหน้าครับ ตัวนี้จะมีแอปพลิเคชัน Samsung Notes นะครับ ที่เข้ามาใน Galaxy Note ยี่สิบ Series ด้วย สามารถแปลงลายมือเป็นตัวอักษรได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น แบตเตอรี่ของ Galaxy Note ยี่สิบ จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับ ชาร์จเร็วที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ในส่วนของ Note ยี่สิบ Ultra เนี่ย แบตเตอรี่จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ครับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด ซะด้วยนะ สำหรับราคาและวางจำหน่ายนะครับ ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็วเลยทีเดียว และตอนนี้เนี่ย Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series ก็มีเปิดจองในประเทศไทยแล้ว ใครที่สนใจก็สามารถไปจองล่วงหน้ากันได้แล้วนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในข่าวสารเฉพาะกิจในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ แล้วก็ที่เราต่อไปครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย